Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had?
อืม อืม ทำเลย เออเลย นี่เลย อืม โอ้คิดจะสู้เหรอ แกไม่มีทางชนะฉันหรอก อืม แต่ก็มีแต่สู้นะ อ่าหลบได้อ้าว ไปนี่ออกไปออกไปไปเลือกเขียวดำเลือกเขียวดำที่ไหนเล่าเอ้ยเนี่ย เออไฟเขาเออเออ เออ เออ เฮ้ย ว้า เอาแดงไปกิน นี่นะ ฉันไม่ชอบแดงอ้อเออไม่เอาเหลืองด้วย ดาวช่วยรับฉันหน่อย เออนี่ไงนี่ไง เอ้ยเออเออ นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวโอ้ อืม อย่าสู้ดิมึง ขอร้อง อ๋อ ฉันไม่รู้จักชื่อเธอ อืม แต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆนะ ไม่หรอกฉันไม่ยอมใจเย็นอ่ะ ผีเอาไปกิน หลบได้หลบได้ อะไรฉันไม่ได้ยินเลย โอ้โดนทุ่มอ๋อ เจ็บนั่นเนี่ย เอาดำไปกินเอาเอาขาวไปกิน แหมดูดดูดฝุ่น แน่ดูดฝุ่นเรียบร้อย อ๋อ เอาแดงเถือกไปกินเอออยู่หลังเหรอ เออ วิชาดิจาวับ แน่ ดำกับแดงเป็นไงล่ะ โอ้เล่นของแรงเหรอไม่ อุ้ยเออ อืมอย่าทำฉันเลย ฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอ๊ะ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  เฟสฉันฉันเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ฮะ คิดเหรอว่าฉันจะสนใจของพันนี้อ่ะ นี่ไง เออ ไม่จริงนะ เออ เฟส ไม่จริงนะน้ำตาฉันไหลได้ยังไง ฉันไม่ลืมปิดก๊อกน้ำนี่ คนละเรื่องแล้ว อี เฮ้ย นี่นะ วันไงอ๋อไอ้เขียว มาได้ไงเนี่ย อืม อ๋อพลังแห่งปฏิภาณยังไงล่ะ พลังแห่งเกราะอือ อะไรอีกันเนี่ย อะไรไม่รู้ ปาไปอย่างนั้นแหละ อ๋ออ๋อ เฮ้ย ย่า เอออะไรอีกอะคาร์บอยเหรอ ขอรับ เฮ้ยอะไรเนี่ยปาเถอะนี่แน่ อี ฮะ น่าเต้ ดาบกำปั้น เอาไปเลยฉันให้ ไม่เอาโอ้ยหลบได้นี่แหละโอ้อ้าหลบได้เออ หน่อย และพลังแห่งปฏิภาณของเฟสเอาไปกิน อ้อ อืม อืม เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อะไรกันอะ ระบายสี <coughs> อันกินอาหาร อืม ฉันไม่ยอมรับหรอก แต่เธอต้องยอมรับนะ นั่นคือชีวิตของเธอ ฉัน เป็นเพื่อนกันนี่นะ อืม เฟรด อ่า เคาะกระจก เออ ฉันก็ อืม เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ อืม อืม อะ อะ ฉันจะต้องสลายไปแล้วล่ะ อืม ฉันจะต้องหายไปแล้วล่ะ ดูสิ ฉันเริ่ม หายไปทีละนิดแล้ว ไม่ แต่นายก็ให้ฉันอย่างหนึ่งแล้วนี่ ไม่ นายให้พลังปฏิภาณ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ เอานี่ไป ไม่ ฉันต้องไปแล้ว ลาก่อน ไม่ อ่าเติมโคเกต ถุยไม่ใช่ อืมสายรุ้งเหรอ เฟรด ดูนั่นสิ เอาของเธอขึ้นไปนะ ฉันไม่ต้องการแล้วล่ะ ขอบคุณ อืม ถึงจะมีแคสการตลกนิดนึงนะครับ แต่ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ผมอาจจะพากมั่วไปมั่งนะครับ แต่ก็เป็นตอนจบที่ดีนะครับผม ชอบแซนอย่างเดียวเนี่ย ยิบอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อืม
เอาละครับ